บานเธอบอนเงเซลเนาะเข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญให้ทาน รักษาศีลเนาะเจริญภาวนา สร้างบุญสร้างกุศลให้กับชีวิตให้กับตัวตนเนาะว่าบุญ ถ้าบุญก็คือเป็นเพื่อนแท้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แล้วก็นั่นคือในขณะที่ยืนเนาะละจากโลกนี้ไปเนาะ ก็บุญกุศลก็เป็น ตัวนำให้เรานั้นไปเกิดในภพในไปเสพสุขในสิ่งในดินแดนที่เป็นเนาะสุคติคือดินแดนที่ดีที่งาม ที่เลิศที่ประเสริฐเนาะแล้วก็อยู่ในปัจจุบันเนาะอยู่ในปัจจุบันเราก็อยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างสมบูรณ์พูนสุขเพราะว่าบุญเป็นตัวหนุนนำส่ง ให้เรานั้นเนาะเกิดมัวเนาะพบอย่างน้อยเรา ยืนก็เกิดมัวเนาะ เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์มันธรรมดาคือมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่พิกลพิการไม่บ้าใบ้บอดโนกนั่นก็คือเกิดมาจากที่ว่าปุเพกตะปุญญาตา คือมีบุญหนุนนำส่งเป็นผู้มี บุญทำไว้ก่อนเนาะญาติโยมปุเพกตะปุญญาตาบุญที่เราทำไว้ ในชาติปางก่อนนะก็ทำให้เราเกิดมาเนาะเป็นมนุษย์ที่ มีเนาะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เกิดมาเนาะ พูดได้ พูดได้ไม่บ้าใบ้บอดโนกอ๋อญาติโยมก็เป็นบุญเป็นตัวที่หนุนนำส่ง ต่างจากนี่คนที่บุญน้อยหรือไม่มีบุญเนาะเกิดมา ลาเกิดมัวเจ็บมนุษย์แต่ว่า พิกลพิการ บ้าใบบอดโนก บ้าใบบอดเพราะว่าบุญน้อยบุญไม่ถึงบุญไม่นำส่งเนาะ บุญไม่สนับสนุนบุญไม่สนับสนุน แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นคนมีบุญเนาะก็เกิดมาในพ่อแม่ที่มีคุณธรรม มีศีลธรรมเนาะมี ธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำจิตนำใจนำ สติปัญญา นำชีวิตไปเกิดแต่ความสงบสุขเกิดแต่ความเจริญ เกิดแต่ความก้าวหน้า อันนี้ก็เรียกว่าบุญทำให้เกิดมาดีเนาะเกิดมาดีพบ เกิดในที่ดีพบ พ่อแม่ที่ดีเนาะพ่อแม่ที่ดีแล้วก็พบเกิดในสถานที่ดีเนาะเกิดมัว นังถิ่นฐานที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งการปกครอง ทั้ง อาหารการกินทั้งธรรมชาติที่ มีความพร้อมไม่พบกับธรรมชาติที่แห้งแล้งกันดาร ไม่พบในถิ่นที่ไม่เกิดในถิ่นที่เนาะเกิด ทะเลทรายและไม่เกิดในถิ่นที่เกิดการรบราคาฟันเนาะเกิดการรบราคาฟัน อันนี้นี่ก็ในส่วนที่เราเกิดเป็นคนมีบุญเนาะ ในส่วนนี้เนาะญาติโยมแล้วก็นอกจากนั้น ก็เกิดในถิ่นฐานที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งกัลยาณมิตรคือมีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์ ที่มีคุณธรรมมีความรู้ที่มีสติปัญญาที่จะพัฒนา ให้ความรู้กับลูกหลานกับลูกศิษย์ลูกหาที่ ส่งเสริมให้เกิดความ เจริญเกิดความก้าวหน้าทั้งสติปัญญาทั้งความคิดทั้งกิริยามารยาททั้งกิริยามารยาท นี่คือเรียกว่าเรียกว่าบุญปุเพกตะปุญญาตาเนาะโยมแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อคนที่มีบุญ เกิดมาแล้วก็พบ พระพุทธศาสนาฟังธรรมเนาะ ฟังธรรมของพระพุทธของพระพุทธเจ้าเนาะพระพุทธเจ้าและก็บานประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเกิดมา เป็นคนที่เกิดมามีบุญเพราะว่า เกิดมาได้พระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมได้ศึกษาเล่าเรียน ได้ประพฤติปฏิบัติก็ถือว่าเป็นความโชคดีต่างจากคนที่ไม่มีบุญเกิดมา พบ หลักธรรมคำสอนพบศาสนาที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา เป็นพุทธเป็นศาสนาที่ ที่กำจัดสิทธิเสรีภาพเป็นศาสนาที่ถูกบีบคั้นบังคับให้นับถือบังคับให้เคารพ ญาติโยม บังคับให้เคารพและเป็น พบ พบศาสนาที่บังคับให้บูชายัญ กำจัดสิทธิเสรีภาพญาติโยมในส่วนนี้นะ แต่ว่าเราเกิดมาเป็นผู้ที่มีบุญมีบุญนะก็เลย ส่วนนี้เนาะก็เลยเชิญชวนเนาะผู้ที่มีบุญมีกุศล เรียกว่าทำบุญต่อก่อบุญใหม่สร้างบุญ เก่าให้เพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมในส่วนนี้นะญาติโยม ก็เนาะญาติโยมในส่วนกันเนี่ย ก็ไงเซลไงปัวเนาะก็จำเริญปัวเนาะดาวญาติโยมบานโจลวัดโจลวา บานเธอบนโอยเตียนเรียกสาแสเจริญเพียวเนียบานหมัวเธอหน้าที่ บานหมดเธอหน้าที่ของชาวพุทธเธอหน้าที่ของพุทธบริษัทเนาะยืงบาน เกิดหมัวเจียพบเกิดหมัวเจียเกิดหมัวเจียมันเกิดหมัวเจียคนไทย บานพบพระพุทธศาสนา พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีคุณธรรมยังก็ต้องต่อยอดบุญกุศลด้วยการทำดี เธอเธอทำบุญทำกุศลให้เกิดขึ้นให้เจริญก้าวหน้า ก็ด้วยด้วยการทำบุญเธอบน บนก็ลักษณะของบุญก็ตามแบบย่อๆก็คือสามประการคือทานก็ให้เนาะ บริจาคเตียน บริจาคอาหารบริจาคสติปัญญาบริจาคความรู้สอนแนะนำโดยครูบาอาจารย์ ก็บริจาคความรู้ก็แนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์เนาะญาติโยมพ่อแม่ ก็ ปล่อยคนเจ้าเกิดมาก็ส่งเสริมเลี้ยงดูสนับสนุนให้การศึกษาให้การศึกษาเล่าเรียนให้ เนาะญาติโยม ในส่วนนี้เนาะญาติโยมก็คือให้เนาะแล้วก็ ให้กับการสงเคราะห์สังคมสิ่งที่เราอยู่เราอยู่ก็คือช่วยเหลือเจือจานซึ่งกันและกันและก็ให้เพื่อบูชา ให้พ่อให้เสื้อผ้าพ่อแม่อาหาร ให้เสื้อผ้าอาหารกับพ่อแม่ เพื่อบูชาถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าก็เพื่อให้บูชากับพระเจ้า ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบที่บุหัวสืบทอดรักษาพระพุทธศาสนา ให้เพื่อบูชาให้เพื่อทนุบำรุง บริจาคเนาะทรัพย์สินเงินทองเนาะทุกบาททุกสตางค์ก็ เพื่อทนุบำรุงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อทนุบำรุงวัดวา ศาสนาให้มีที่อยู่ที่ทำบุญที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมศาลาอาราม ที่ใหญ่โตสะดวกสบายในการเธอบอลเธอเตียนญาติโยม อันนี้ก็คือเนาะการให้ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองเนาะให้โอกาสตัวเองเพื่อที่จะได้ทำความดีให้โอกาสตัวเองเพื่อที่จะได้ทำบุญให้โอกาสตัวเองที่จะได้ ฟังธรรมให้โอกาสตัวเองเนาะที่จะได้เรียนรู้ให้โอกาสตัวเองที่จะ ฝึกฝนฝึกฝนดัด นิสัย ดัดสติปัญญาให้เป็นคนที่มีความรู้มีกิริยามารยาท ที่งดงามที่งดงาม อันนี้ก็ในส่วนเนาะ การให้เรียกว่าทานมัย ศีลมัยก็คือการมีศีลการรักษาศีล เมื่อเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรารักษาเรา ศีลก็รักษาเราคือมันอ่อยเยิงเกิดคนที่โหดร้าย โหดเหี้ยมดุร้ายเนาะ ก็จัดที่ประกอบไปด้วยเมตตารักเพื่อนรักพี่รักน้อง ไม่อาฆาตมาตร้ายเนาะไม่อาฆาตมาตร้าย แล้วก็เป็นคนที่เนาะ เป็นคนที่เนาะมีความซื่อสัตย์คือไม่ ลักไม่ขโมย ไม่ฉ้อฉลไม่คดไม่โกงคือคนที่รักษาศีลเนาะญาติโยมก็เมื่อเราไม่คดไม่โกงไม่ คอร์รัปชันศีลก็รักษาเราให้เรานั้นอยู่ดีมีสุขเป็นที่เคารพ นับถือเนาะเคารพนับถือ ในส่วนนี้เนาะญาติโยมและก็ ต่อมาก็ศีลก็ส่งเสริมให้ยืงนั้นคือ เป็นคนที่ซื่อสัตย์อีกอย่างหนึ่งก็คือรัก ผัวเดียวเมียเดียวรักผัวเดียวเมียเดียวรักครอบครัว โดยที่ไม่ไปล่วงละเมิดศีลธรรมข้อที่สามคือเสพเมรัย เสพเมถุนกับคนที่ไม่ใช่ภรรยาสามีของตัวเอง อันที่จะนำมาซึ่งความวุ่นวายซึ่งความเดือดร้อน ซึ่งสร้างซึ่ง อันที่จะนำมาซึ่งสร้างความเกลียดชัง สร้างความชิงชัง สร้างความอิจฉาริษยาสร้างความไม่ชอบใจเกิดขึ้น ในคู่รักของตัวเองที่ไปนอกใจเนาะที่ต้องไปนอกใจกับคนอื่น หรือไปทำกระทำย่ำยีกับคนที่ คนอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองหรือสามีภรรยาของตัวเองก็ต้องรักษาศีล ข้อกาเมหรือรักษาพรหมจรรย์เนาะญาติโยม เมื่อเรารักนี่ก็ส่วนนี้ก็ต่อมาก็คือ รักษาความซื่อตรงรักษาความจริงใจคือการ ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดในสิ่งที่ไร้สาระ พูดแต่สิ่งที่ ทำให้เกิดความรู้พูดสิ่งที่ทำให้เกิด ความสมัครสมานสามัคคี พูดทำแล้วให้ทำให้คนเกิดปัญญา นะญาติ